ปาดมาเบิงพี่น้องสวัสดีค่ะมาเบิงบักไฟแหม่ โพดพ่อบักโมบักแตง <laughs> บักไฟดกว่าแม่นไข่ปลาค่ะ
ภาษาภาษากลางเขาเอิ้นว่าหมากหยัง
บักไฟคือ
บักไฟค่ะมาไฟพันเหรียญบาท
อืม
ดกกระดอกกระเดือค่ะนี่ คันบ่ขายก็จักเสียจังใดใดค่ะต้นเดียวแม่นี่
สิบกว่าโลยี่สิบโลเนาะ
ห่วยมันบ่แม่นได้พอแบบนี้นะแม่
สามสิบเนาะ
พ่วงหนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งมันบ่แม่นหาขีดพุ่นตินี่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ค่ะ ยังบ่ทันสุกค่ะนี่ต้นเดียวแม่ ต้นเดียวได้ค่ะ
เกือบร้อยโลเลยเนาะ
เอามาร่วมกันบ่หน่อยเด้ ตอนตอนมันแยกกันอยู่แบบสีมันเป็นระเบียบมันงาม คันผู้ใดสนใจทักแม่ชมพู่มาค่ะสิไปหามาขายตอนนี้ว่าท่านไหนมีดอกแต่ว่ามาพอต้นมันค่ะงามคัก ว่าแม่นไข่ปลาเอาโลดค่ะดกกระดกคักดกแน่แม่ ดกจน นี่แม่หอดโค่นต้นค่ะแต่ว่าหน่วยมันท่านได้สุกค่ะยังเขียวๆแน่อยู่ แต่อ่อนซ่อนค่ะ ปาดดกคักดกแน่แม่ ผู้ใดมักบักไฟค่ะเบิ่งไว้เด้อ บักไฟพันเหรียญบาทค่ะ ต้นนี้อายุจักปีแล้วค่ะแม่
คือว่าแม่นสิเป็น สิบ กว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีค่ะยังดกอยู่คือเก่าบ่มีเฒ่าค่ะ
น่าสิอยู่วังสิบห้าสิบหก
พุ่นสิบห้าสิบหกปีค่ะ อายุยืนค่ะ ขายได้ตลอดเพราะว่ามันดกแม่ สำหรับคลิปนี้เฮ็ดไว้ฝาก เอฟ ซี ซ้ำนี้ค่ะพามาเบิ่ง
แล้วก็เป็นทุกปีพร้อมบ่คือบ่คือลำไยกับบักกันแง้วบักแง้วบาปีเป็นลำไยบาบีปีเป็น
อืม เป็นทุกปีค่ะเป็นทุกปี
อันนี้เป็นทุกปี
ดกสุปีบ่แม่
แม่นดกทุกปี
ดกสุปี
ปีกายดกกว่านี้
แตกกิ่งแขนงรอบต้นเลยนะคะแตกกิ่งรอบต้นเลย แตกทุกทิศนะคะกิ่งนะ คลิปนี้เฮ็ดมาฝากเท่านี้ค่ะออนซ่อนค่ะออนซ่อนสวัสดีค่ะ